สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ขอขมาเทวดาประจำตัว ยิ่งทำยิ่งได้ ทำถูกวิธี ช่วยชีวิตมีแต่รุ่งเรืองค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟัง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ และขอขอบคุณทุกการรับชมและรับฟังค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความเชื่อเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นใช้เป็นสิ่งจรรโลงใจ ถึงแม้ว่าผลนั้นจะดีขึ้นหรือเปล่า เพียงแต่ได้ลองก็ถือว่าสบายใจ เช่นเดียวกันกับการแก้กรรม สะเดาะเคราะห์ เป็นการทำพิธีตามความเชื่อโบราณ ว่าจะสามารถส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น มักรวมไปถึงการต่ออายุ หรือแก้ไขสิ่งเลวร้าย ให้กลายเป็นดีค่ะ การเริ่มทำบุญไม่ว่าตอนไหน ก็จะเพิ่มดวง เสริมสง่าราศี ให้ชีวิตมีความสุข และประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีและตลอดไปค่ะ รวมไปถึงการบูชาเทวดาประจำตัวของเรา เชื่อกันว่าถ้าทำถูกวิธี รับรองว่าชีวิตของเราจะมีแต่ความรุ่งเรืองค่ะ ซึ่งวิธีขอขมาเทวดาประจำตัวทำได้ดังนี้ เริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าดังนี้ค่ะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคะเทวา อาคันตุกะเทวตา รุกขเทวาภาลี ชัยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคเยนะ สุเขนะจะ ขมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการค้าขายของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุข ความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอจงให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลาย จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคลาภอยู่เสมอ และสำเร็จดังที่ปรารถนา โดยเร็วพลันเถิด คุณผู้ฟังคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญ ถวายสังฆทาน และกรวดน้ำ ให้เทวดาประจำตัว หรือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ซึ่งการกรวดน้ำให้แก่เทวดาประจำตัว ทำได้ดังนี้ ให้คุณผู้ฟังกรวดน้ำภายหลังจากทำบุญ เช่น ตักบาตร ถวายสังฆทาน เป็นต้นค่ะ เชื่อว่าจะช่วยเปิดทางและช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน โดยให้เตรียมน้ำสะอาดเอาไว้หนึ่งขวด และนำจรดระหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานจิตดังต่อไปนี้ค่ะ ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวต่อว่า นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพเทวานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข ตรงนี้ให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดินได้ และกล่าวต่อว่า ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศล อันใดที่ข้าพเจ้า ตรงนี้ให้ใส่ชื่อและนามสกุลนะคะ ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าอยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้พ้นจากความทุกข์ ตรงนี้ให้ใส่เรื่องที่ประสบปัญหาค่ะ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใด ภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะอย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่ว ทุกท่าน ทุกตัว ทุกตน ทุกภพ ทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ เป็นต้นไปด้วยเถิด คุณผู้ฟังคะ ทั้งนี้สำหรับคาถาบูชาเทวดาประจำตัว รวมไปถึงการอุทิศบุญ และขอขมานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งความเชื่อเรื่องเทวดานั้น ในสังคมไทย มีความเชื่ออย่างฝังแน่น มาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ว่าท่านมีตัวตนจริงแน่นอน และการเกี่ยวข้องของมนุษย์กับเทวดา ในพระพุทธศาสนา ได้ชี้แนวทางแห่งความสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับเทวดา ด้วยการวางท่าทีแห่งเมตตา มีไมตรีจิต อยู่ร่วมกันฉันมิตร เคารพนับถือซึ่งกันและกัน ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย และเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ โดยการที่เทวดาจะมาเกี่ยวข้องกับคนนั้น ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่ามีอยู่สามทาง นั่นก็คือ หนึ่ง ด้วยกรรมผูกพัน ด้วยอาจจะเคยเป็นบรรพบุรุษ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง เพื่อน หรือคนที่รู้จัก ยังมีความห่วงใย และมีคนส่งบุญไปให้เสมอ เป็นสายใยที่ผูกพันกันไว้ ท่านมาคอยดูแล และช่วยเหลือ และดลใจ ในการให้เราทำความดีค่ะ ทางที่สอง คือ เทวดาท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญ เพื่อจะได้เพิ่มบุญบารมี ให้กับตัวท่านเอง เพราะท่านเป็นกายทิพย์ ไม่สามารถสร้างบุญได้เองค่ะ ทางที่สาม ท่านมาปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้มีบุญชั้นสูง ผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ ซึ่งทั้งสามทางนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ไม่มีการเสียหาย ถ้าเต็มไปด้วยปัญญา เพราะคติความเชื่อ เรื่องเทวดาได้ก่อให้เกิดการสร้างกรรมดี ที่ถูกต้องอีกทางหนึ่งนะคะ มนุษย์จะหมั่นทำกรรมดี เพื่อให้อานิสงส์ผลบุญนั้น ส่งให้ได้เกิดไปเป็นเทวดากันนั่นเองค่ะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ